สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนพระเอกดังนุ่งขาวหันหน้าเข้าวัดถวายเงินหกหลักสร้างบันไดพญานาคมีปัญหาเรื่องสุขภาพจนหวั่นกระทบกับงานที่ทำสำหรับพระเอกหนุ่มท็อปจรณหลังจากที่ก่อนหน้านี้ออกมาเปิดเผยว่าเป็นหมอนรองกระดูกเคลื่อนทับเส้นประสาทแต่ตอนนี้อาการก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆอยู่ในช่วงกายภาพและทานยาตามหมอสั่งส่วนจะหายขาดหรือไม่นั้นเจ้าตัวก็ยังไม่แน่ใจล่าสุดหนุ่มท็อปก็ขอสร้างเรื่องราวดีๆเนื่องในเดือนเกิดที่กำลังจะครบสามสิบสี่ปีโดยเจ้าตัวได้เดินทางไปที่วัดเจริญธรรมถ้ำภูตองจังหวัดลพบุรีและอยู่ในชุดนุ่งขาวห่มขาวพร้อมระบุข้อความว่าเดือนนี้เป็นเดือนเกิดได้มาปฏิบัติธรรมที่วัดเจริญธรรมตักบาตรและถวายปัจจัยหนึ่งแสนบาทสร้างบันไดพญานาคขึ้นถ้ำวัดเขาตีหินอนุโมทนาบุญกันนะครับท่ามกลางเพื่อนๆคนบันเทิงและแฟนๆเข้ามาร่วมอนุโมทนาสาธุกันอย่างมากมายอย่างไรทางทีมงานขออนุโมทนาบุญกับหนุ่มท็อปด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ